สวัสดีครับ ชาว Arduino Arduino Thailand กลุ่มเพลิน Arduino ช่อง AMS Techno วันนี้เอาโปรแกรมตัวนี้มาโชว์ก็คือ ไว้ on off relay สี่ channel เออสอง channel สอง channel นี้นะครับ ก็คือ channel หนึ่งกับ channel สอง ตัวนี้ relay จะ ห้า แอมป์ไว้ on off power ได้ อ่า ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ศูนย์จุดเก้าหก นิ้วนะครับ ที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปที่มาใช้ แต่ก่อนโปรเจกต์ตัวก่อนผมไว้ใช้กับ จี พี เอส นะครับ โชว์ค่า speed ความเร็วของ จี พี เอส ตัวนี้ผมมาใช้คือเอาเวลาของอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเดิน แล้วก็จับเวลาตั้งเวลา on off ได้เอ่อ สี่ period ก็หนึ่งก็คือหนึ่ง on period หนึ่งของ รีเลย์ที่หนึ่ง off อีก period หนึ่งของรีเลย์ที่หนึ่ง แล้วก็ on ของรีเลย์ที่สอง off ของรีเลย์ที่สอง ก็คือเป็นสี่ period นะครับ ตัวนี้โปรแกรมที่ทำไว้คือสามารถตั้งค่า on off เนี่ยผ่านเจ้าตัว serial port อันนี้โปรแกรมผมเขียนเป็น terminal ไว้ไว้ใช้ก็คือผ่าน serial port ผมใส่ช่องนี้ไว้ก็คือ relay on relay off on หนึ่ง off หนึ่ง on สอง off สองเนี่ยผมใส่ตรงนี้แล้วก็ส่งคำสั่งขึ้นมา ผมจะลองส่งคำสั่งฮะ ผมทำไว้ก็คือพอส่งคำสั่งเสร็จเนี่ยบันทึกหน้าจอเสร็จมันก็จะมีอ่าปริ้นขึ้นไปบน serial port ได้ด้วยตัว serial monitor อ่าผมจะแก้เป็นอ่าสมมุติแก้เป็นห้าสิบอ่าสามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบ off อีก channel หนึ่งก็เป็นสี่สิบเอ็ดก็เป็นสี่สิบสองนะครับ ผมจะตั้งค่าเวลาตัวนี้ดูนะครับ ตรงนี้ค่าเวลานี้จะยังเป็นคงเดิมอยู่ เดี๋ยวผมจะ send ลงมาเนี่ยตั้งแล้วครับสี่ period ครบตามนี้ยี่สิบเอ็ดสามเก้ายี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์ยี่สิบเอ็ดสี่หนึ่งยี่สิบเอ็ดสี่สองให้มองสังเกตง่ายมองข้างบนข้างล่าง คือเป็นช่วงเวลาของรีเลย์รีเลย์หนึ่งอันนี้รีเลย์สองรีเลย์หนึ่งข้างบน on ข้างล่าง off รีเลย์สองข้างบน on ข้างล่าง off ความจำกัดของช่องของของ แอล ซี ดี นะฮะตรงนี้ไอ้บรรทัดที่สองเนี่ยผมอยากจะเว้นไว้ไม่ให้มันเปลอะกันมันหน้าจอมันจะเลอะเทอะไปหน่อย ผมก็เลยตัดตัว ไอ พี ขึ้นมาโชว์ตรงนี้ ถามว่า ไอ พี ตัวนี้คือ ไอ พี อะไร ไอ พี address ที่ต่อกับอินเทอร์เน็ต ซึ่งเอาเวลาเข้ามาโชว์นั่นเอง ตัวนี้ถามว่าเนี่ยมัน on แล้วครับ ผมสั่งให้ on on แล้วมีเสียงบีบแค่ หนึ่งจุดห้า วินาที แต่รีเลย์ยังติดอยู่นะครับ รีเลย์จะติดนี้ก็คือไป off ที่เอ่อสิบ ยี่สิบเอ็ด สี่ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดสามเก้าอยู่ เดี๋ยวจะ off ที่ยี่สิบเอ็ดสี่ศูนย์รีเลย์ตัวนี้ต้องตัด แล้วไป on อีกทีคือรีเลย์รีเลย์ที่สอง คือ ยี่สิบเอ็ดสี่หนึ่งแล้วก็ไป off อีกทียี่สิบเอ็ดที่รีเลย์สองคือยี่สิบเอ็ดสี่สี่สอง อันนี้ ครึ่งวินาทีเอ่อครึ่งนาทีละอีกอีก ครึ่งนาทีรีเลย์ตัวนี้จะต้องดับนะครับ โอเค ดูไป ตัวนี้ที่ค้างไว้เมื่อกี้นี้คือตัว ไอ พี ที่ผมตัดไว้ขึ้นมาโชว์ตัวนี้คือ ไว้สังเกตว่าตัวนี้มัน ไอ พี อ่าที่เท่าไหร่ ข้างหน้าเราคงจะ น่าจะ รู้กันแล้วว่าคือหนึ่งเก้าสองอ่ะตัวนี้ดับไปแล้วนะหนึ่งนาทีละ อ่าสี่สิบนะยี่สิบสี่สิบตัวนี้ยี่สิบสี่สิบตัวนี้อ่า off ไปละ เดี๋ยวจะ on อีกทีคือรีเลย์สองตัวนี้รีเลย์สองตัวนี้ อ่า ก็คือ ไอ พี ที่เราจะรู้แน่ๆคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด เนี้ยเราก็คือไม่ต้องมาโชว์ เราเอาโชว์แค่ อ่า gateway ต่อ ต่อหลังก็คือกลุ่มที่เท่าไหร่ ตัวที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้กลุ่มที่สี่ ตัวที่อ่า สามสิบสามตัวเนี้ยถามว่าเอาขึ้นมาโชว์ให้ไหม ตัวนี้มีประโยชน์ก็คือ มันสามารถตั้งค่า on off ผ่าน ตัว ไอ พี ตรงๆได้บนเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับสมมติ เราเปิดเว็บเซิร์ฟเวอร์มาตัวหนึ่ง ครับ ก็ใส่เข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่ง หกแปดจุดสี่จุดสามสาม เนี่ย รีเลย์สอง on นะครับ ตามเวลานี้นะครับดูตามเวลานี้ on ที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยฮะ รีเลย์สอง on ที่สี่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะ off ที่สี่สิบสองตอนนี้ on อยู่นะครับ ไอตัวเสียงดังบิดเดียว ไม่ให้ดังมากนกหู อ่ากลับมาดูใหม่ ตัวนี้ ตั้งเวลาได้ได้ทาง ไอ พี และ Serial Port นะครับ Serial Monitor ตัวนี้ เห็นไหม นี่ครับ เวลาเราอ่านขึ้นมาละ ก็คือรีเลย์หนึ่งรีเลย์สองรีเลย์สามรีเลย์สี่ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยรีเลย์หนึ่ง on รีเลย์หนึ่ง off รีเลย์สอง on รีเลย์สอง off นี่ครับ ค่าตัวนี้ก็จะอ่านมาจากที่เราเก็บข้อมูลไว้ใน EEPROM ด้วย อ่านขึ้นมาบนหน้าจอด้วยนะฮะที่เราตั้งไว้จากตรงนี้ จากตรงนี้ที่เราตั้งไว้ทาง Serial Port แยกกันนะฮะ ตอนนี้เป็นตั้งนาฬิกาผ่าน Serial Port คือ Serial Monitor ของตัวเนี้ย ดับไปแล้วฮะ off ไปที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ สอง off ละยี่สิบเอ็ด สี่ สอง รีเลย์ off ไปแล้วอ่าตัวนี้คือกลับมาที่การตั้งค่า ฝั่งนี้จะเป็น ไอ พี ที่เข้าไปที่ ไอ พี ของมันตรงๆ คือตัวนี้นี่ ไอ พี ตัวนี้ นี่นะครับ ตรงๆเลย ไปตั้งค่าได้ ในกรณีที่เราพัฒนาโปรแกรมเราสามารถตั้งค่าผ่าน Serial Port ได้ จะส่งเป็นเป็นคำสั่งตามนี้เลยก็ได้ เนี่ย หรืออันเนี้ยผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้ง่ายในการการส่งข้อมูล หรือจะเปิดไฟล์ เปิดไฟล์แล้วเขียนเป็น text file อย่างนี้ อ่า อันนี้คือโปรโตคอลคำสั่งของมันจริงๆเลยก็คือคำสั่งตามนี้ สี่ บรรทัด อันนี้เป็น text file เปิด text file ตัวนี้แล้ว send text file ตัวนี้เข้ามาบนโปรแกรมนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูก็ได้อ่ะ เปิดไปที่อ่าอ่ะที่ไฟล์เมื่อกี้นี้ ไฟล์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะอ่าไฟล์นี้แล้วผมส่ง ปึ้งนะข้อมูลก็จะขึ้นเหมือนกันเห็นไหมข้อมูลก็จะขึ้น ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน เห็นไหมเป็น สิบหกห้าหก แล้ว สิบหกห้าเจ็ด เพราะอะไร เพราะไฟล์ตัวนี้เนี่ยครับ นี่มันตั้งไว้ที่นี้อีกแบบหนึ่ง แล้วตัวนี้ทำไมไม่เปลี่ยน เราลอง refresh มันสิครับ มันจะเปลี่ยนไหม นี่ มันอ่านค่า EEPROM ขึ้นมาแล้วก็โชว์บนหน้า ไอ พี เลย เห็นไหม เปลี่ยนตามค่านี้ที่เราเซตไปใหม่ ในไฟล์ตัวนี้ ในไฟล์ตัวนี้ text file ตัวนี้ เห็นไหม ก็คือสามารถส่ง text file ตัวนี้ลงไปเซตค่าได้ หรือจะคีย์ค่าอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้ผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาเอง หรือจะไปเซตใน ไอ พี นี้ก็ได้ โอเค ตัวนี้โปรแกรมทำขึ้นมาเผื่อไว้ จะทำอนาคต อาจจะทำเป็น on off บนรีเลย์ก็ได้ คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับกลุ่มเพร์ไอโนกลุ่มของพวกเราด้วยครับ แล้วก็กลุ่ม ไอโน Thailand นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ